เศรษฐีเนี่ยแปลว่าคนมีตังค์ถ้าเรามีตังค์อย่างเดียว เราเป็นได้แค่เศรษฐีถ้าโยมอยากเป็นยิ่งกว่าเศรษฐี เรียกว่ามหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าเศรษฐีใหญ่อย่างไร คนที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ มีแล้วรู้จักให้ มีจักรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน เรียกว่ามหาเศรษฐี เหมือนอนาถปิณฑิกะเศรษฐีมีแล้ว ให้ มีแล้วแจกจ่ายมีแล้วแบ่งปัน เลยได้ชื่อว่าอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เศรษฐีแห่งคนยากไร้ อนาถะก็คืออนาถา เศรษฐีแห่งคนอนาถา เพราะว่ามีแล้วช่วยคนทุกข์คนยากคนเดือดร้อนใครเดือดร้อนที่ไหน ได้ช่วย เพิ่นเลยเรียกว่ามหาเศรษฐี นะโยมเนอ วันนี้อนุโมทนาบุญใดกุศลใด ที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญ ได้สร้างไว้แล้ว ขอบุญกุศลอันนั้นจงเป็นพลวะปัจจัย ได้ปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมท่านทั้งหลายให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคปัญหาการงานการเงินการดำเนินชีวิตสิ่งไม่ดีทั้งหลายขอมาลายหายสิ้นไปดวงตกดวงชงอุปสรรคปัญหาการงานการเงิน คดีความหนี้สิน สิ่งไม่ดีทั้งหลายมาลายหายสิ้นไป มีทุกข์จงหายทุกข์มีโศกจงหายโศกมีโรคจงหายโรคมีภัย จงหายภัยมีสัพพะเคราะห์เสนียดจันไหลคอยหายไปทันที มีหนี้ปลดหนี้เป็นเศรษฐีใหม่ขอให้มีแต่ความร่ำรวยทันใจ วันนี้กลับไปให้ได้เป็นเศรษฐี ให้มีร้อยล้านพันล้านแสนล้าน จะเป็นเศรษฐีอย่างเดียวให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นมหาเศรษฐีได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้ช่วยเหลือวัดวาอารามทำสาธารณประโยชน์ช่วยเหลือชุมชนท้องถิ่น ประเทศชาติให้มีความเจริญ และขอทุกท่านทุกคนสุขกายสบายใจมีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินให้เงินไหลกองคิดทองให้ทองไหลมากระทำกิจการงานนานามีแต่ความสำเร็จสำเร็จผลได้เป็นเจ้าคนในคนสะข้วยเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเป็นข้าบดีมั่งมีสีสุข เดินท่าเดินทางไปสู่ที่ใกล้ที่ไกล มีแต่ความปลอดภัยไปดีมาดีมีชัยยะ มีโชคมีลาภ ผาบแป๊หมู่มารข้าศึกศัตรู เป็นที่รักและเอ็นดูแก่คนและเทวดา ค้ำชูวาระพุทธศาสนาไปจนถึงจิรัฏฐิกาลอันยืนยาวนานจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน วันนี้ ก็ขออนุโมทนา ทีฆายุโก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง